ว้าย
กสิบ้า หวานได้หวานร่มข้อสีลำได้บ่นอ
และพรุ่งนี้ครับที่มาลูกทุ่งเป็นผู้เหนือครับไปรับใช้พี่น้องที่บ้านท่าไทยอำเภอเสลภูมิครับ
ละแมงมา เด้อน้องฟังเด้อทำไมแม่ดอกจังสีก็เรือบอนสีเขาเรือเขาซามันอยู่เฮ้ยอะไร ออกออกมา พ่อห่วงปืนประนึงว่าตัวกระเสีย จอตัวนี้ลองปัจจัยจอมือพี่น้องว่าเป็นแสดงครับมือแรกพอก็หมายให้ครับพี่น้องนะฮะ ออก ออกออกมาแล้วจ้า
เอาละพี่น้องชาวเรือครับเรือคู่นี้ออกมาแล้วครับผู้ชมออกแรงแสงดีครับช่วงยาวสาวเลือกประศึกวัดใจเป็นรอบที่สองในตอนนี้ออกมาสองฟ้าฝั่งกับเสียงภายดังฟ้าถล่มดินทลายหัวเริ่มสายผายเริ่มใจฝีพายจัดจ้าทั้งคู่จะดูไม่ออกบอกไม่ได้ว่าใครจะไปใครจะอยู่ละพี่น้องเลยพญานาคราชพญานาคราชร่องน้ำสีแดงนี่ก็แม่บัวทองร่องน้ำสีน้ำเงินใส่กัน เลยทีเดียว
เอาละครับพี่น้องพญานาคราชถือว่าเกือบจะเป็นเจ้าถิ่นเจ้าที่ถือว่าแม่บัวทองวันนี้มาเยอะมาจากไหนเป็นอาคันตุกะเอาละครับอาจารย์อันต่ออาตุกะหรือจะมาชนะไม่ได้สนกันแล้วทั้งคู่เสี่ยงดวงเสี่ยงบอกสีเอาละครับปีปีปีกันมาพญานาคราชพยายามดันขึ้นมาพยายามดันขึ้นมาบอกว่าเที่ยวแรกเราแพ้เที่ยวนี้ที่แน่ๆแพ้ไม่ได้ใส่กันมาจ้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 า
ยังไม่ออกยังบอกไม่ได้ว่าใครจะไปใครจะอยู่ละพี่น้องเลยในขณะนี้ก็ผัวกับผัวท้ายต่อท้ายผ่านต่อผ่านแต่ชาติแรงแสงนี้เปิดถึงวัดใจใส่มาแบบเต็มที่กูที่สูสีดูดิแม่บัวทองแม่บัวทองแม่บัวทองกับพญานาคราชพี่น้องไปสังเกตดูด้วยยังมีใครยอมใครไม่มีคำว่าลดอาบาซอกน้ำเรื่องประชองน้ำลำคอไม่มีไม่ยอมด้วยความเป็นสองหนึ่งเดียวด้วยไม้ปองคือเจ้าแห่งลำน้ำชี
เอาละครับพี่น้องถ้าตอนนี้ยังดูยังเบียดยังบี้กันอยู่ไม่ธรรมดาทีเดียวแต่ดูไกลๆหวยไหวครับเริ่มขยับแล้วเริ่มขยับแล้วเอาละครับเริ่มขยับมาแล้วพี่น้องจ๋าบัวทองเริ่มได้นิดบัวทองเริ่มโอ้โหถึงแค่นี้แต่พญานาคราชเริ่มลุกสู้เริ่มลุกสู้พญานาคราชเริ่มดีตัวมาดีตัวมาดีตัวมาพญานาคราชดี
เอาเลยเอาเลยว่าความของเขาก็เราของเราก็มาก็ตอนนี้ใส่กันมาหัวหัวมาพาพาต่อพายละพี่น้องเลยใส่กันมาจะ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 พญานาคราชกับบัวทองบัวทองกับพญานาคราชกูที่สูสีอย่างนี้ไม่หักหัวหลังสมัครเป็นที่หัวกับหัวท้ายต่อท้ายต่อพายบัวทองพญานาคราชสุดท้ายก็ เข้าเส้นชัย
ผลการแข่งขันเรือ เที่ยวที่ สิบห้า สายขอ ร ร่องน้ำแดงนาคราชร่องน้ำน้ำเงินแม่บัวทอง ผลปรากฏว่า ร่องน้ำแดงนาคราชเป็นฝ่ายชนะครับ
และเที่ยวต่อไปนี้ครับเป็นเที่ยวที่สิบหกครับแฟนๆเป็นหน้าที่ของเรือสายขอครับ เจ้าแม่แผงสีครับอยู่ร่องน้ำสีแดง เจอกับเรือสักทองพิชิตชัยครับร่องน้ำเงินเป็นเที่ยวต่อไปนี้
ฝากฟังทางปลอดภัยฟังพูดมนาคราชนาทีจากรถอย่างนั้นเขาจะ